พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า ได้หอยใหญ่จ้า หอยใหญ่ใหญ่ หอยใหญ่มาค่ะ หอยใหญ่ เดี๋ยวสิลวกเฮ็ดน้ำจิ้มจ้ะ โอ้ย ตาสะออนคือหยังนี่จ้ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ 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 จ้า พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลวกหอยจ้า ลวกหอย บ่แม่นต้มนะคะ ลวก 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 เอาพริกลงไปใส่นำค่ะ กันคาว แล้วก็กันขี้ดินอยู่ในหอยนะ
ไม่ได้ถามแพมมี่บ่หุงอ่ะติ
หืม โอ้ เดี๋ยว ใจเย็นๆ ให้มันอาจักหน่อยก่อน เพราะว่า โอ้ หน่วยใหญ่อยู่เด้ เขาเจ้าส่ง ช่วงนี้เขาเจ้าส่งดูอยู่แม่นบ่ โอเค
อีกรอบหนึ่งวันที่ 18 19 ค่ะ
18 19 เดือนนี้บ่
อือหือ
โอเค ถ้ามันแซ่บ เฮาสั่งมาเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆ กิน โอ้ย อันนี้ก็แซ่บคือกันล่ะ แฮงหิวๆ จังซี่ซะล่ะ มีหยังพวกเฮาสิบ่แซ่บแม่นบ่ แซ่บๆ จั่งใดก็แซ่บ เอสโมชิ หอยจ้า หอย อ่ะ ซิม ซิม ซิมสิ น้ำจิ้มไม่ครบสูตรเท่าไหร่ ต้องมีหอมด้วย ชิมดูสิ สดไหม หอยสดไหม
สดอยู่
ว่าสันติ
กินได้คือเก่า
หอยใหญ่ โอ้ สุกอีหลี
ไม่เป็นไร
โอ้ยมันเหี่ยวหอยเวนี่มันเหี่ยวนี่เห็นไหม เห็นไหม
อืม หอยเหี่ยวๆนั่นแหละอร่อย
เอา บ่มันเหี่ยว มันต้องมี อืมล่ะ
ใช้ได้อยู่
มันก็หยาบค่ะ
อ๋อ มันเป็นหอยแครงมันเป็นหอยคาง
หอยข้างปกติมันบ่หยาบนะ
มันสุก
มันสุกเพิดเนาะ โอ้ sorry ค่ะ sorry
ค่ะพวกเรา
ตามจริงมันแสบขึ้นยังได้หอยข้างนะ
อืม
อือหือสปิดเลย
อืม หอย
มันหยาบ เอาหอยรีบบ่กินหอยบ่ อืม หน่วยที่มันสิเสียซื่อๆมันก็เลยหยาบ
อืม
อืมต้มสุกไปหน่อย
ไม่เป็นไร มันก็มี ดินนิดหน่อย
อืม แม่น Nicht Gesicht es weiter nicht so Gesicht machen
<laughs>
เดี๋ยวถือตีเด้
หอยลีวะหมูชีอยู่ทำมันวะ
อืมมูเช
Ich bin andere deutsche Musik, dann ich esse ja.
นะ อือฮึ
So was.
อ่าฮะโอเค
Das ist Herzmuscheln.
Deutsch
Deswegen vorhin, du hast gesagt, du hast doch jetzt was hier, ich hab was da unten. Ne? <laughs> Hab gar nicht gewusst,
Das ist Muschi, das ist Muscheln.
hab gar nicht gewusst, das muss.
เขาคือว่าเขาหุงข้าวเอาน้ำใส่หลายเติบอยู่ว่ามันคือแข็ง
ใกล้เขาละเขาแข็งแข็ง บ่สวามป่ามือเลยป่ะเรียบ
เอาจัดไป โอเค เดี๋ยว
อืม
วันที่18แล้วดิเดี๋ยวฟังมาใหม่
18 19
โอเค เดี๋ยวเขาได้มือแบบนั้นไง
อืม
หาผักมาเตรียมไว้ เดี๋ยวเขาจะ น้ำเดือดลงจุบแล้วก็เอาออกเลย ไม่อยาก แล้วว่าก็แซ่บเด้อ
อืม นานๆทีเนาะ
อืม อืม Wenn wir gehen nach Ostsee oder
Ich bin fertig.
ja, wenn wir nach Ostsee oder nach so, dann wenn gibt so Muschel, dann oh, perfekt.
Oh, in Holland.
In Holland, ja.
Ja, von Reisebüro, die hat überall, die weiß das, wo das gibt. Ja. Deswegen, die hat vorher Bescheid. Wer will nach Holland, dann kommt da hin.
Nicht überall. Finden auch nicht jede Leute.
Aber viele auch.
Das gibt auch bestimmte Regeln.
Ja. Gibt auch viele Leute, die nach Holland fahren und dann Muscheln sammeln und
Ja,
Ja.
dann verkaufen. Aber im Moment,
Viele. Hab ne, viele.
im Moment ist auch viele verboten บ่ถ้ามันคายตัวออกมามันก็มีดินเนาะ
อืม อืม
แก้ขัดแก้ขัดแซ่บคือเก่า ป๊าดพี่น้องมึงนี่ หน่วยใหญ่ๆว่าคักพุดะ ว้าย schön groß เป็นไงบ่ออกเห็นบ่
โอ้ เพีย
ว้าว อืม
นี่แบบนี้พอดีพี่
มันหน่วยใหญ่หน่อยๆถ้า
อืม
ได้แล้วหน่วยใหญ่แล้วถ้าหน่วยใหญ่
แบบนี้พอดี
ถ้าหน่วยใหญ่มันก็สิบ่สุกแห้ง
อืม
ถ้าหน่วยน้อยมันก็สิ
สุกแข็ง
อันที่มันหยาบเพราะว่ามันอาแล้ว
อืม
มันสิเสียแล้วมันมีตัวหนึ่งในถุงหนึ่งนะ
มันก็สิมีอยู่โตสองโตนั่นละ
โอเป็นหยัง
ปกติ
เรื่องปกติ
เบิ่งอันเขาจะเอาเข้าเครื่องแล้วมันแตกเห็นนะ แบบเนี้ย
ไอ้คำใสเอามามันบ่ตัวใหญ่จังซี่เด้
อืม
อยากให้เราออกมาแบบนี้ล่ะโอ้ยสั่งหอยนางรมมากินแม่นบัดนี้
อืม
มา มา
อืม แต่มันน้อยในบ่สุก มันสิหวานบ่
ลองมึงดู
อืมคุณผมสิอันนี้นะคุณแลบลิ้นแล้วนะ
เนี่ยสุกอยู่เนี่ย
อืม
Was hast du bestellt bei Temu?
Schreib Artikel.
<laughs> Wann? Hast du mich gefragt gestern? Du hast gesagt, vorgestern, du hast gefragt wegen den Schuh, Sommerschuh. Hast du bestellt? Ich wollte bestellen.
Nein, ich hab
Seit wann hast du bestellt?
war letzte Woche. Ah nee, nein, diese Woche.
Nee, ne?
Da der mit dir, aber am Montag mit dir gesprochen
<coughs> Pet.
und dann Abend um 2 Uhr.
Bist du verrückt?
อืม
Bist du verrückt?
ย่า
Weil noch nicht schlafen, weißt du? Ich hab geguckt.
Oh.
Oh,
Ja, ich weiß das. Wir sind plemplem. Also.
ah, doch gar nicht 100 Euro.
Mhm.
Also ich finde das und Geld. Einmal nach Hamburg. Nur Reifenstück schon wieder 100 Euro.